สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
เรากลัวว่าถ้าเราขึ้นเวทีอีกคราวนี้คนจะมองเราว่าเราชนคนตายแล้วไม่รับผิดชอบไม่ได้
เรา สุข
ถ้าเรากลัวมันมา มันมีเชื้ออยู่ถ้ามันมีเชื้ออยู่ในใจเราเชื้ออันนี้มันดึงความคิดไม่ดีทั้งหมดมาหาเรานะ นี่ต้องทำให้ได้ก็คือทำใจให้ดี มันถึงจะเปลี่ยนแปลง pollution ข้างนอกทั้งหมดให้มันดีเพราะใจมันเป็นตัวกำหนดชีวิตเราทั้งหมด พูดอย่างนี้เข้าใจไหม ทำสนามในใจของเราให้เป็นพลังงานที่ดี อย่ามีความกังวลอย่าขาดความมั่นใจในตัวแล้วก็ใช้สนามข้างนอกที่แม่จะให้โจทย์ก็คือหนึ่ง ให้กตัญญูต่อกุฏิที่เราได้เข้ามานอนในวันที่เราทุกข์ เพราะมันมีคนที่สร้างกุฏินี้จะได้อานิสงส์จากการบรรลุความทุกข์ของอนิต้า การบรรลุธรรมคือการบรรลุความทุกข์ เข้าใจไหม เราไม่ต้องพูดเรื่องการเป็นพระอรหันต์แต่การบรรลุความทุกข์ได้สักเรื่องหนึ่งก็บรรลุธรรมในเรื่องนั้นแล้ว มันจะล่วงกี่หนจงพอใจในสิ่งที่มันล่วงแล้วทำความสะอาด ให้เห็นว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราทำดีแล้วจิตใจเบิกบาน แล้วเก็บความเบิกบานไว้ต่อไปอีกยาวได้เท่าไหน ถ้าเราเห็นว่าจิตเรารู้สึกได้ว่ามันขุ่นมัวอีกแล้วเพราะว่าเราต้องทำสิ่งซ้ำๆนี้ก็ให้รู้ว่ามันไม่ได้ให้เราซ้ำซากแต่มันทำให้เราซ้ำแล้วชำนาญขึ้นจึงสด งานของอนิต้าจะอยู่ภายใน วันนี้จะลองให้อยู่ข้างในอยู่กับการปฏิบัติและแม่จะเฝ้าสังเกตงานที่ทำออกมาให้เห็นหนึ่งกุฏิสี่ภาค โดยที่แม่จะให้งานเผื่อไว้ว่าถ้ากุฏิสี่ภาคดีแล้วให้ออกมาดูบริเวณศาลาที่มีพระพุทธรูปปรางนาคปก ทำความสะอาดพระพุทธรูปปางนาคปกโดยเบิกไม้ขนไก่ที่สะอาดโดยไม่ใช้กับสิ่งใดเลยหนึ่งอันตอกไปเตรียมเบิกไม้ปัดขนไก่ที่ไม่ใช้ปัดอะไรข้างนอกเลยนะกับพระพุทธรูปนะหนึ่งอันเท่านั้นไม่ใช้ผ้าเปียกเลยให้ใช้ไม้ที่สะอาดที่สุดและเก็บไม้อันนี้เพื่อดูแลพระพุทธรูปองค์นี้ทุกวันที่เหลือ ให้สะอาด นี่เป็นโจทย์ของหนู แล้วถ้าเผื่อว่าเราสามารถที่จะมี สภาวะใดมันมาปรากฏที่ใจในฝ่ายที่มันทำให้เราอาจหารโดยธรรมมากขึ้น จะมาเล่าให้แม่ฟังก็ได้ ว่ามันเรียกว่าอะไร มีหรือไม่มีเพราะฉะนั้นหนูจึงต้องเฝ้าดูข้างในหนูถึงจะเห็นว่ามันมีหรือไม่มี แล้วตอนเย็นก็มามาบอกแม่ว่ามีหรือไม่มี ไม่มีก็บอกว่าไม่มีไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็นเห็นก็บอกว่าเห็นเห็นอะไรก็ต้องบอกว่าเห็นอะไรอย่างนี้เข้าใจไหมฉะนั้นมันจึงส่งจิตไปข้างนอกไม่ได้เลยมันต้องเอาจิตดูจิตอยู่ตลอดเวลาจิตคือผู้รู้ไม่ต้องทำจิตให้รู้จิตมีอาการของมันคือมันต้องรับรู้ เพียงแต่ว่าจะรับรู้อย่างมีสติหรือไม่มีสติ หนูก็ต้องจ้องไว้ว่าเอ๊ะนี่เราทำเนี่ยขณะนี้จิตเป็นยังไงเออทำเสร็จแล้วจิตเป็นยังไงเออก่อนทำจิตเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยตลอดเลย เข้าใจไหมเป็นเด็กฉลาดน่าจะรู้ ไม่ต้องปรุงแต่งว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะต้องตอบอะไรเดี๋ยวเย็นนี้มาถ้าไม่พูดอะไรเลยเดี๋ยวดูโง่แล้วเดี๋ยวคุณแม่จะบอกว่าเราไม่ทำไม่เชยไม่มีการประเมินอย่างนี้ เห็นก็รู้ไม่เห็นก็ไม่รู้ ไม่ต้องบอกว่าเราจะต้องเห็นนะ ถ้ามันมีหนูก็เห็น ถ้าเผื่อมันไม่มีหนูก็ไม่เห็นหรอกเข้าใจไหมเรื่องที่หนึ่ง แม่ใจทุกคนเลยเนี่ย แม่ใจทุกคนเลยนะแต่ว่าสกายให้เห็นว่าภาพเป็นอย่างนี้ ของหนูเนี่ยแม่อยากให้ศาลาต่อไปเลย หนูชื่ออะไรนะ รัตนาเอาศาลาที่เป็นอีกหลังหนึ่งเลยเพราะวันนี้แม่จะยกพระพุทธรูปไปตั้ง เขายกพระพุทธรูปไปแล้วยังไม่มีพระพุทธรูปไปตั้งแม่จะเอาพระพุทธรูปที่ศาลาองค์ที่มีคนมาถวายเราอะองค์ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปิดทองนะไปตั้งแต่แม่จะขอให้หนูเนี่ยทำความสะอาด หนูคนเดียวไหวไหม ศาลาที่เดินลงจากสะพานแล้วอยู่ซ้ายมือก่อนเดินเข้าที่พักหนูนั่นแหละ หนูคนเดียวไหวไหม ดีมากแม่อยากให้ทำงานคนเดียวหมดเลยในทุกที่ที่แม่ให้ เสร็จไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่แม่ต้องการให้เขามีกายวิเวกกับงานของเขา เพราะฉะนั้นคณะแม่ชีจะไม่เข้าไปสั่งการเลยให้เขาหาวิธีการคณะแม่ชีจะส่งเสริมด้วยเครื่องมือเท่านั้น แล้วปล่อยให้เขาใช้ปัญญาในทำงานตรงนี้แล้วเราจะดูว่าใครเป็นอย่างไร โจทย์เหมือนกับแอนดิต้าดูข้างในก่อนทำเป็นอย่างไรขณะที่ทำเป็นอย่างไรทำเสร็จแล้วจิตเป็นอย่างไรเข้าใจไหม หนูกวาดข้างนอกหนูกำหนดสติอยู่กับการกวาดจะเร็วจะช้าไม่เป็นปัญหาเลยแต่จิตอย่าส่งออกข้างนอก แม่ต้องการสะอาดข้างในแม่จะดูว่าถ้าข้างในสะอาดข้างนอกมันมีปัญญาขนาดไหนคนที่ทำงานข้างนอกโดยข้างในไม่สะอาดมันวนไปหมดเลยเรื่องนิดเดียวก็เป็นเรื่องใหญ่ไม่มีเรื่องก็หาเรื่องแต่ตอนนี้หนูต้องคีปไอ้ความบริสุทธิ์ข้างในไว้ให้เป็นให้เป็นที่ตั้งแล้วข้างนอกวางแผนได้เข้าใจไหม ให้อุปกรณ์ จ่ายอุปกรณ์เลย แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยแม่อาจจะยกไปตอนที่มีคนงานพร้อม แต่นั่นหมายความว่าที่ต้องสะอาดและเราต้องเตรียมว่าเราจะตั้งพระพุทธรูปอย่างไร เพื่อที่จะให้มันมีความไม่เป็นที่พักนอนของคนกลางวันที่ไร้สติแต่มันเป็นที่เจริญสติศาลานั้นนะเป็นศาลาที่ต้อง ต้องฉลองด้วยการเจริญสติแล้ว เพราะว่ามันเป็นศาลาที่ร่มรื่นหลังหนึ่งในบ้านของเราเลยนะหลังนั้นน่ะ ก็ให้หนูนะหลังที่สอง คนที่สาม แม่ให้เธอกวาดทางเดินจงกรม และดูต้นไม้ทางเดินจงกรมอย่างนี้เลยนะ มันจะต้องมีคนเนี่ยที่เดินข้ามไปฝั่งนู้นแล้วมองเห็นต้นไม้ตั้งแต่บริเวณรอบธรรมศาลาเนี่ยที่มันได้รับการดูแลตรงไหนที่ไม่ได้รับการดูแลหนูต้องเอาน้ำดูแล หนูลองใช้วิธีการใช้น้ำอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดและพอพอหนูแลต้นไม้เช้านี้หนูต้องดูแลต้นไม้ก่อนแล้วหนูถึงจะเริ่มกวาดกวาดอย่างไรที่จะทำให้เราสามารถเห็นว่ากวาดข้างนอกแล้วสะอาดข้างในแต่หนูใช้ทั้งหมดแม่ให้เส้นทางหนูทั้งหมดมาถึงนี่ทั้งวัน คือให้เป็นเรื่องๆให้เป็นคนๆเลยเพื่อที่จะให้หนูรู้ว่าหนูอยู่คนเดียวกับงานที่หนูได้เนี่ยหนูสามารถจดจ่อจิตอยู่กับปัจจุบันขณะได้ไหมและลมหายใจเป็นเครื่องมือของเรานะ เช่นถ้าเรารู้สึกว่ามันไปอีกแล้วเช่นมันคิดไปอีกแล้วทำยังไงดึงลมหายใจให้ยาวลึก อ่อนโยนในครั้งที่สองครั้งแรกจะลึกที่สุด แล้วปล่อยออกสบายๆครั้งที่สองให้ปรับมาอ่อนโยนทันทีเพราะถ้าครั้งที่สองยาวลึกเธอจะหน้ามืด ให้เธอไปสังเกตเลยว่าลมหายใจเนี่ยมันใช้ได้ในเวลาที่มันควรใช้ ที่จะระบายความอึดอัด โดยธรรมชาติมันเกื้อกูลอยู่เนี่ยเพียงครั้งไม่เกินสองครั้ง มันต้องฝึกอย่างนี้เลยฝึกเอาเครื่องมือนี้ไปเหมือนเราตื่นเต้นเวลาจะขึ้นเวทีถ้าเราจดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจที่ลึกเราจะเรียกสติกลับมาแล้วเราจะกล้าหาญกับสิ่งที่เราต้องทำอย่างนี้เป็นต้นเข้าใจไหม มันเหมือนเราอยู่บนเวทีของโลกมนุษย์นะตอนเนี้ย มันไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตมันเป็นเวทีของเราเลยที่มันเกิดมาแล้วมันต้องอาจหาญโดยทำให้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ อย่าลังเลสงสัยว่าตรงไหนฉันควรทำให้หนูคิดอย่างนี้เลยคนทำงานภาพกว้างอะไรที่ไม่ถูกต้องสมควรตรงนั้นทำเลย เข้าใจไหม และถ้าไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันควรจะทำยังไงค่อยถาม เพราะโตและแม่เลยให้งานกว้างๆนะ อีกคนหนึ่งจุฬารัตน์เพิ่งมาใช่ไหม เพิ่งมาให้อยู่กับแม่ชีกะหลง ให้อยู่กับแม่ชีกะหลงเลยให้เอาบริเวณนี้แม่ให้แม่ชีกะหลงนำทำและ แม่ชี้แม่ชีกะหลงแล้วนะว่าแม่บอกกระดานแผ่นนี้ก่อนไป และแม่จะสอนแม่ชีทุกคนและคนทุกคนไว้เลยว่าถ้าแม่ชี้ว่าอันนี้ต้องซ่อมแสดงว่าแม่ชี้แล้วว่าที่นี่ประมาทนะ แม่ชี้ว่าที่เนี่ยประมาท แม่ไม่ต้องการให้บริเวณนี้แสดงความประมาทใดๆเลย นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ของคนอยู่ที่นี่และหมายถึงทุกคนที่อยู่ในที่ต่างๆถ้าแม่ชีอยู่ที่ Open Secret มักง่ายที่ Open Secret เป็นที่ประมาทอย่างนี้เป็นต้น ธรรมศาลามักง่าย ธรรมศาลาก็เป็นที่ประมาท แม่ต้องให้สิ่งที่เป็นข้อปฏิบัติของการทำงานเพื่อป้องกันข้างในไม่ให้ผัดวันประกันพรุ่ง อย่าบอกแม่ว่า ลืมอย่าบอกแม่ว่าบอกเขาแล้วไม่เธอมีปัญญาอย่างไรทำให้คนที่มันทำได้มาทำนั่นแหละคือโจทย์ของเธอ จะขอร้องเขายังไง จะจับมือเขายังไงจะจูงเขายังไงจะทวนถามเขายังไง และบางทีเราบอกว่าถ้าไม่ได้วันนี้ไม่ได้แล้วนะ มันเสียหายอย่างนี้คือให้เดดไลน์สุดท้ายอย่างไรอย่าผัดผ่อนโดยวิธีการ ไม่ฝึกที่จะทำเหตุให้ดีที่สุด เมื่อคืนนี้ใครอยู่กับแม่ตอนสุดท้ายจะรู้ว่าแม่จะไม่ผัดผ่อนกับความประมาทของคนที่มาอยู่ข้างหน้าแม่เลยนะ นั่นคือการช่วยอย่างเมตตาที่สุด เพราะฉะนั้นจัดการเลยเอาคนนี้เข้ามาเพราะคนนี้ยังปล่อยเดี่ยวไม่ได้ ก็ฝึกเลยคนไหนที่แม่มองปล่อยเดี่ยวได้แม่จะปล่อย ให้ให้แม่ชีกระหลงใกล้เขาในช่วงนี้นะ คนนี้ให้ไปอยู่ที่ บริเวณ ธรรมศาลากับแม่ชีพิสมัยนี่ใหม่เหมือนกัน ใหม่เหมือนกันให้แม่ชีพิสมัยเป็นครูไว้ คน เนี่ยเนี่ยพนมมือเนี่ยเห็นไหม ให้ใช้ ให้ใช้งานที่ไม่ลุงลังสับสน แม่ให้เขาไปอยู่ที่ธรรมศาลาเขาจะได้ กวาดเสื่อแล้วเข้าไปนั่ง เดิน ในตอนบ่ายนี้ที่เขาจะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาเดินตอนบ่ายนี้เนี่ย และนี่คือวิธีการที่แม่ชีต้องเรียนรู้จากการจัดการของแม่ เนี่ยแม่สอนวิธีการจัดการคน มองว่าคนนี้ควรอย่างนี้คนนี้ควรแล้วเธอลองดูเย็นนี้ลองตามดูคนเหล่านี้เขาอยู่กับเราสามวันเขาก็งอกงามในสามวันนี้แหละ แต่เช้าเย็นต้องมีวินัยเข้ามาที่นี่วันนี้แม่ให้สวดมงคลละสูตรแม่ให้พรพวกเธอ แม่ชีเนี่ยเขาให้พรพวกเธอ มีเทวดาองค์หนึ่งถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอะไรเป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิต เทวดาก็เริ่มเลยตั้งแต่อย่าคบคนพาลคบบัณฑิตสนทนาธรรมตามกาลรู้จักใช้การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสนอยู่ในประเทศอันสมควรเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย เสถียรธรรมสถานเป็นประเทศอันสมควรหมายถึงเป็นพื้นที่อันสมควรที่เกื้อกูลให้เรามีจิตที่ประภัสสรได้เป็นมงคลของเรา ให้การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสนเขาอย่าปล่อยการงานที่ยุ่งเหยิงสับสนแล้วเคารพหัวใจของเขา แล้วกลับเข้ามานะ ส่วนกองแก้วกองแก้วนี่มาอยู่นานแล้วสุดท้ายเลยแม่ให้อยู่ตั้งแต่ธรรมะสวัสดี โจทย์ยากที่สุดนะธรรมะสวัสดีแต่แม่เห็นว่าเขาน่าจะมี แบบฝึกหัดที่ยากได้ ลองปฏิสันถานธรรมอย่างที่พูดเมื่อวานนี้ที่แม่สอนแม่ชี คนทุกคนเป็นคนพิเศษสำหรับเรา ฝึกเกื้อกูลคนข้างหน้าอย่าให้ทุกข์เพราะเราและถ้าเราช่วยเหลือให้เขามี หนทางพ้นทุกข์ได้ให้เธอสร้างบารมีไปเลย ห้องธรรมสวัสดีเป็นห้องที่จะเกื้อกูลให้คนได้เข้าถึงสภาวะความเป็นจริงตั้งแต่เราวางท่าทีของกายกรรมหน้าตาเป็นยังไงวจีกรรมเกื้อกูลยังไงมโนกรรมผ่องแผ้วยังไง ไม่ได้เป็นภาระเลยนั่นคือเวทีที่จะได้สะสมความดีงามในฝ่ายของการที่จะฝึกว่าเรา จะเป็นบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรกับคนข้างหน้าหรือไม่ และจำไว้ว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าความเป็นกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของการบรรลุธรรม ตำแหน่งนั้นน่ะสำคัญที่สุดไม่ใช่เอาคนมีปัญหาไปอยู่ ต้องเอาคนมีปัญญาเข้าไปอยู่ การเป็นกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของการเข้ามาเพื่อความสบายใจของคนข้างหน้าเลยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีเรื่องกัลยาณมิตรและโยนิโสมนสิการเป็นรุ่งอรุณของการปฏิบัติได้อย่างไร ถ้าพระองค์ไม่วางชัดเจนเอาไว้แต่แรกถูกไหม เพราะห้องนั้นเป็นห้องที่เป็นการส่งเสริมให้คนไม่ว่าจะสุขทุกข์รวยจนมีการศึกษาหรือไม่มีสติหรือไม่มีสติมาที่นี่เมื่อเจอกัลยาณมิตรแล้วเขาจะใคร่ควรทำได้ กองแก้วไปทำห้องนั้นแม่จ่ายคนข้างนอกแล้วเดี๋ยวแม่จะจ่ายแม่ชีดูทุกคนกลับไปอยู่ในฐานเดิมของตัวเองก่อน อมรรัตน์ไปอยู่ในสำนักงานทำสำนักงานให้เคลียร์ให้สะอาดไปเลย Talk Open Secret ไปคุมไว้ให้สะอาดเราจะถ้าเราทำการภาวนาใน แปดเก้า วันนี้แล้วเราเริ่มหมุนเราจะให้ฐานที่ดีที่สุดกับคนที่เข้าไปไม่ทิ้งปัญหาให้คนที่เข้าไปนั่นคือหน้าที่ของเรา เข้าใจไหมให้กลับไปที่ฐานเดิมของตัวเองแล้วทำให้มันเคลียร์ที่สุดสะอาดที่สุด แม่จะเวียนเมื่อไหร่แม่จะดูว่าเหตุปัจจัยมันควรเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ทุกคนกลับไปทำที่ตรงนั้นไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะมีคนมาอยู่แทนเราในหนึ่งวันเรายังเป็นแม่งานอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราจะส่งเหมือนเราส่งเสถียรธรรมสถานให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามา เป็นครูด้วยการทำให้ดู แล้วให้เขารักษาไว้ เราไม่ได้ให้เขาไปทำให้สะอาดเราสะอาดให้เขาดูเขาเข้ามารักษาความสะอาดไว้และคนอื่นเข้ามาก็รักษาความสะอาดไว้เรากลับไปรับเราก็กลับไปรับความสะอาดเดิมที่เรารักษาไว้อย่างนี้เข้าใจไหม แม่ชีกาหลงก็บริเวณนี้แต่แม่ขอฝากเรื่องต้นไม้เลยให้มองดูต้นไม้เลยเดี๋ยวแม่จะให้คนเข้ามาช่วยเลยว่าต้นไม้ไหนที่มันไม่เหลือชีวิตอยู่แล้วแม่จะเอาออก ไม่ต้องหาอะไรมาเพิ่มเอาออกก่อนเข้าใจไหมเอาออกก่อน ของแม่ชีสมหมายก็เหมือนกันให้ เคลียร์ร้านดอกไม้ให้สะอาด ถ้าเผื่อว่าวันนี้บุรินมาแม่จะพาเขาเข้าไปดู พ่อไม้ซื้อมาแล้ว นั่นไว้แม่ชีพิสมัยแม่ให้ธรรมศาลา เหมือนเดิมเลยรักษาความสะอาดอะไรที่คิดว่ามันควรจะเป็นสิ่งที่ไม่รกที่สุดในธรรมศาลาให้ใช้ปัญญา แม้กระทั่งการวางของแต่ละชิ้นเห็นไหม มันจะบอกแม่ชีกิเนี่ยแม่ให้ห้องน้ำหลังธรรมศาลา ที่แม่ชี้ไปเคลียร์เลยแล้วเดี๋ยวแม่จะเอาต้นไม้ที่มันพอวางแล้วชุ่มชื้นเข้าไปวางแต่เคลียร์ก่อนเคลียร์ต้นไม้ที่มันหักแล้วรกอยู่ตรงนั้น ถ้าเดินจากหน้าบ้านบนเส้นทางนี้เข้าสู่ธรรมศาลาถึงห้องน้ำนู้นทุกอย่างจะมีธรรมสอนอยู่ เนี่ยแม่ให้นี่เลยพอเข้าใจภาพนะวันนี้ทำอย่างนี้ก่อนพอถึงเวลาวันนี้ไม่ต้องสวดมนต์เก้าโมงเช้าละ ถ้าเราสวดตีห้าเก้าโมงไม่ต้องละคนมาที่จะมาสวดมนต์ให้เขาสวดเอง ให้เขานั่งจัดเบาะให้เขาให้เขาสวดเองเลยเข้าใจไหม เพราะเราทำแล้ว แล้วก็จากนี้ไปก็จะให้เป็นอย่างนี้อ๋อต้องมีใครสักคนหนึ่งที่พองานของตัวเองเสร็จแล้วถ้าอยากช่วยแม่ช่วยเช็ดเสื่อกองนี้แล้วม้วนให้เรียบร้อย หนูหันไปเลยลูกเนี่ย มันเหมือนงานที่เราเห็นแล้วล่ะว่า เวลาที่ผู้ปฏิบัติธรรมมาแล้วกลับไปเนี่ยมันจะมีคนมีน้ำใจอยู่คนหนึ่งเช็ดแม่ไม่รู้ใครแต่มันยังไม่เสร็จเราต้องเข้าไปช่วย อ่าแต่มันยังไม่เสร็จไงต้องเข้าไปช่วยคือการเช็ดเสื่อเนี่ยคือการรักษาทรัพย์ของสงฆ์นะ มันจะสิบบาทหรือยี่สิบบาทนะลูกมันก็คือสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยถวายมา แค่เราใช้แล้วเราใช้มาให้จนถึงที่สุดพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้เลยว่าผ้าคองเนี่ยถ้ายังไม่ได้ปะห้าครั้งอย่าเปลี่ยนนะ ปะแล้วห้าครั้งเนี่ยถ้าจะเป็นผ้าคองไม่ได้เอาไปปูนอน เอาไปปูนอน ปูนอนแล้วเปื่อยนะ เอาไปถูบ้าน ถูบ้านแล้วขาดนะเอาไปคลุกขี้ควายเป็นเชื้อเพลิง ไม่ให้ทิ้ง เพราะที่แม่เห็นทิ้งขว้างของใช้เนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันเป็นภาระเราก็สอนไอ้คนใช้มันสิ จากนี้นะมาให้เสื่อมันคนละผืนเลย แล้วส่งเสื่อให้สะอาดตอนกลับผืนเนี่ยเธอถือไว้เลย อืม มีปัญญาจัดการสิ ไม่ใช่มานั่งแล้วก็ถอนหายใจทุกครั้งที่มีคนเข้ามาปฏิบัติมันก็เหนื่อยตายสิถ้าอย่างเงี้ยเพราะจัดการไม่เป็นใจก็ไม่เป็นข้างนอกก็บริหารไม่เป็นแล้วสุดท้ายเป็นยังไงหมดแรงแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยไม่สงบเลย ส่งเสริมให้คนบรรลุธรรมแล้วตัวเองไม่สงบต้องพิจารณานะ ต้องพิจารณาวิธีการนะ เข้าใจไหม มันต้องมีปัญญาจัดการจนได้แล้วนะเพราะตอนนี้แม่ให้ไว้แล้วโดยภาพรวมเดี๋ยวแม่จะไปต่อคนในบ้าน ว่าวันนี้เขาจะต้องเสร็จอะไรเก็บอะไรแล้วสุดท้ายแม่จะไปเฮด้านหลังที่กำลังก่อสร้างถ้าตราบใดที่เราปล่อยให้คนก่อสร้างทำอย่างนี้ไว้เราก็เหมือนพอได้หลังใหม่ก็ต้องซ่อมหลังเก่าแล้วแม่ไม่เอา แม่เหนื่อยหาเงิน ซื้อของทีหนึ่งนะเป็นหมื่นเป็นแสน ใช้กันทิ้งขว้าง พอใจใช้ใช้พอใจเรื่อยๆโดยไม่คำนึงไม่ได้ เราไม่ได้มีแรงที่จะมาทำงานอย่างนี้ เราต้องสอนให้คนเนี่ยสะอาดงานมันช้าแล้วบ้านอย่างสะอาดแม่เอางานก็ช้าแล้วบ้านสกปรกแม่ไม่เอาละแม่จะเริ่ม แม่จะให้เวลาในช่วงสี่วันเนี่ยคืออังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเตรียมบ้านเพื่อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้ามันจะมีคนมาอยู่เราก็ยังทำงานตรงนี้เพื่อที่จะเตรียมจิตของคนที่จะอยู่ต่อจนถึงวันอาทิตย์ต่อไป เมื่ออาทิตย์นี้จนถึงอาทิตย์ต่อไปแต่ก่อนวันอาทิตย์นี้สี่และถ้าเผื่อมีใครที่จะมาขอคำปรึกษาให้หน้าบ้านบอกเลยว่าเราจะให้คำปรึกษาตอนเวลา สิบห้านาฬิกา หลังเดินจงกรมแล้ว ให้บอกอย่างนี้เลย ถ้าคุณไม่คอย มันเรื่องของคุณ เข้าใจไหม ไม่ใช่มันไม่ให้ มันไม่คอยแต่หากจะให้เวลานี้แม่ชีแม่ชีสมหมายโหลดเกินไปแล้ว หยุดให้คำปรึกษาแล้วต้องปฏิบัติไปจนถึง สิบห้านาฬิกาถึงเปิดการให้คำปรึกษา เขาต้องมี มารยาทพอที่จะเมตตาคนที่กำลังทุกข์แม่ชีก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์มันทุกข์แล้วมันส่งสัญญาณแล้วเมื่อคืนนี้มันไม่ไหวแล้วมันโหลดแล้วนึกออกไหม หยุดการส่ง สิ่งที่จะล้นเข้าไป และ ห้อง ธรรมสวัสดีจะต้องชี้แจงว่าอ่านหนังสือที่ไหนได้ เช่นไปที่ห้อง Open Secret ก่อนไปที่ร้านสายสัมพันธ์ก่อนไปนั่งฟังธรรมะพอถึงเวลา สิบโมงให้แม่ชีพิสมัยเปิดเสียงหนึ่งชั่วโมงช่วง สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงให้เปิดหนึ่งชั่วโมงเลือกธรรมะของท่านเจ้าคุณอาจารย์พุทธทาสเรื่องการทำงานเป็นการปฏิบัติธรรม แล้วเปิดส่งกำลังใจให้คนเหล่านี้ เข้าใจไหมวันนี้ตอนกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย จะก่อนหรือหลังก็ตามให้ให้พร ให้ชวนเขาให้พร ให้เขาเป็นผู้ที่จะมีพรที่จะให้คนที่มาแบ่งปันอาหารเพื่อร่างกายของเราให้เขาฝึกเป็นเนื้อนาบุญ ที่มีข้าวกินเข้าไปแล้วเขาใช้ชีวิตของเขาเพื่อผู้อื่นใช้ระบบของสังฆะเลยนะ นี่พอหนึ่งวันไหมแล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่จะเข้าวันนี้ตอนบ่ายแม่จะไปเยี่ยมผู้ป่วยที่ ถวายที่ให้โรงเรียนสองไร่ เป็นเขยของเจ้าของที่ ซึ่งอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แม่จะไปเยี่ยมผู้ป่วยคุณสุวิทย์เตชะไกศยะ ซึ่งเป็นลูกเขยของคุณสังควัฒนะซึ่งให้ที่โรงเรียนแม่เนี่ย สองไร่เนี่ย เป็นเพื่อนคุณเสถียรเนี่ยแม่ต้องไป แล้วเราก็ให้สวดมนต์ให้ระลึกถึงเขาเพราะช่วงที่เขาเปลี่ยนไตเนี่ยแม่ก็ทำ แล้วเขาก็รอดมาที่จุดเทียนพวกเธอไม่ทันอ่ะไม่มีใครทันเลยแม่ชี อมรรัตน์ก็ไม่ทันตอนนั้นที่มีจุดเทียน ที่วัดเท่ากับอายุของเขาแล้วก็วัดตัวเขาแล้วก็รอดมาได้แต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต แต่ว่าเป็นคนที่มีความ หนักแน่นในธรรม แล้วแม่ก็จะกลับมาเพื่อที่จะสวดมนต์หกโมงให้ตรงเวลา ไม่ก่อนและไม่หลังให้ตรงเวลาและก่อนสวดมนต์ให้ดูดอกไม้ว่าที่มีอยู่ตรงนี้ถ้าอันไหน เหี่ยวทำอย่างเมื่อวานนี้เข้าใจไหมให้ทำอย่างเงี้ยเกื้อกูลเลยเนี่ยเป็นทั้งหมดของวันนี้ พอมีกำลังใจไปทำงานของตัวเองนะ แล้วก็ถ้าเผื่อมีอะไรที่เป็นเรื่องที่เห็นภายในเหมือนกันที่แม่สอนอนิต้าก็เนี่ยคือสิ่งที่แม่สอนพวกเธอแล้ว ให้ไกด์ไว้ว่ามันมีอะไรแล้วสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเวลาไหนมันเกิดมักจะเกิดเวลาที่มีมโนกรรมเป็นอย่างไร นั่นแหละชัดที่สุด มโนกรรมคือความคิดของเราเนี่ย มันสุจริตหรือไม่สุจริตตอนที่เกิดไอ้ภาวะอันเนี้ยดูได้ และมันเป็นการปรุงแต่งอย่างมีความไม่รู้อย่างไร ถึงเห็นแต่ก็ ไม่รู้อะ อย่างเงี้ยฝึกดูด้านไหนไม่งั้นเวลาการอยู่ในขบวนการของการปฏิบัติก็จะต้องไปเริ่มต้นใหม่ให้เริ่มซะเลยวันนี้ก็เป็นวันที่สบายๆด้วยไม่มีใครเข้าออกด้วย แม่ก็ฝากทั้งหมดในการช่วยกันสร้างบ้านนะเป็นสิ่งที่แม่ขอบคุณมากเลยเพราะถ้าจะทำให้เสถียรธรรมสถานมั่นคงต่องานที่มันจะถาโถมเข้ามาอันเนื่องจากว่าเราทำเหตุปัจจัยไว้โดยบ้านไม่แน่นเนี่ยบ้านจะล้ม ก็ขออนุโมทนาต่อการดูแลบ้านหลังในของเราในขณะที่จะช่วยกันทำบ้านหลังนอกให้เป็นไปเพื่อการส่งเสริมให้คนบรรลุธรรม ขอพระบารมีแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบารมีแห่งพระธรรม และพระบารมีแห่งพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลาย จงคุ้มครองดวงจิตของเราท่านทั้งหลาย ให้รู้ตื่นและเบิกบานอยู่ในปัจจุบันขณะที่ทำหน้าที่ ถ้าเหตุไม่ประมาท เราจะเบิกบานเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึงด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ครับพระพร้อมกัน อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ